ว่ามีน้อยนะคะมีเบอร์3
ตอนเนี้ย
ดีไหมครับ ก็ทุกคนอยากให้อยู่ด้วยกัน
กล้องเอียงค่ะ
ทุกคนอยากให้อยู่ด้วยกันใช่ไหมก็จัด
เอออยู่ด้วยกัน
คือตอนนี้หนูนั่งตัวเอียง
ให้ไปเลย
ไม่ปวดขาหรอ
ขอบแบบ
อะไรนะ
ไม่ปวดขาเลยเหรอ
ไม่ปวด ปวดไหล่มากกว่าเพราะแบกของเยอะ
ดีใจไหม ดีใจแค่ไหน
ตอนแรกนึกว่าต้องแยกกันแล้วกลับมา
ดีใจแค่ไหน
โมเมนต์
อย่าเราต้องเป็นปิว ดีใจแค่ไหน
ดีใจเท่านี้ไง
หนูว่าต้องนั่งอีกฝั่งหนึ่งดูหน้าหนูไม่ได้สวยฝั่งนี้หน้าหนูสวยฝั่งนี้
บุ๋มสวยไหมครับ สวยแล้ว
เฮ้ย
ผิวสองสีต้องใช้เบอร์ไหนคะ
อยากกลับบ้านเลยอ่ะ อยากกลับบ้านเลยอ่ะ คิดถึงแฟน
คิดถึงอะไรนะ
คิดถึงแฟนค่ะ
เฮ้ย
กลับบ้านไงกลับบ้านหวานหวานเกิน
คุณแม่คะน้องอ๋อลาออกอ่ะ
บอกว่าคิดถึงแฟน
ยังพูดเล่นค่ะเมื่อกี้ผีเข้า
คุณติดผู้ชายเกิน
แป้งเบอร์ 2เหรอเดี๋ยวทำให้
กี้ผีเข้าค่ะ หน้ามันใช้ได้ไหมคะ
พี่พีเลย หนูเช็ดดีกว่าหนูว่าเลอะ
วันนี้พี่พีทนอนไหนคะ
นอนที่นี่ครับ
ที่ไร
ว้าย
อ่า
ฉันบอกแล้วเขารักฉัน
เออ
อย่าบิ้วสิ
เออ
นี่นะครับ เบอร์ 1
โอ้ยเมื่อยมาก
เบอร์ 2 เบอร์3 นะ
ต้องกงทั้งที
เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ
แก่แล้วอ่ะ
ว้าวเขาบอกว่าว้าว
ว้าว
หรือเราจะไลฟ์ด้วยกันทั้งคืนเลยอยู่ตรงนี้ตั้ง
อุ้ย
เอ้ย
ชาวเน็ตก็จะบอกว่าไปนอนเถอะค่ะ
นอนไปด้วยกันไง
ไปนอนไม่ต้องไลฟ์ค่ะลงไลฟ์ค่ะอยากเห็นน้องอ่ะอยากเห็นมินิพีทค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
1 2 3 นะครับ 1 2 3นะ
อยากเห็นเบบี้พีเนี่ย
อ่ะอยู่มาคนเดียวในจอเลยหนูจะเดินแล้วหนูเมื่อย
ใช่เหรอโอเคโอเคแล้วเราจะเปิดบู้หรือยัง
เขาบอกว่า
พี่ขายของเก่ง
พี่พีทอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่คอนโดแก้มบุ๋มครับอยู่คอนโดน้อง
เออ
แอบมาตอนแรก
เหมือนคนดูก็ชอบแบบเออ
จริง
ไม่เพราะว่าจริงๆอะเลิกเราอะวันที่10แต่ว่าก็เลยว่ามาอยู่ที่นี่จนถึงวันที่10เลยแล้วกันแล้วเดี๋ยววันที่10ย้ายเข้าบ้านดีไหมดีไหมครับก็ทุกคนถามว่าทำไมตอนแรกไม่ไป31ก็31ไปเที่ยวเนาะ
อะไรเงี้ย นี่ค่ะ
แล้วเราก็เพิ่งมาวันนี้
เออ
31จะไปได้ไงเห็นไหมล่ะกลับจากบ้านแน็กตี 3
ใช่จับ
เลยเลิก มันติดงานหลายๆอย่าง
ใช่ใช่มันแล้ววันรุ่งขึ้นเราไปเที่ยวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็คิดว่าไงก็ได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนาะ
สัมภาษณ์ได้ไหมคะแล้วรู้สึกยังไงที่รถทัวร์ไปจอดนิดนึง
งงวะงงเลย
ว่า
ไม่เราอยากได้เจ้าสาวเข้าบ้านอยู่
เล่า
ตลกเขาบอกว่าแปลกๆแล้วงานนี้สงสารแก้มบุ๋มที่พีทเลื่อนวันเข้า
แล้ว
พี่
คือ
พี่
ตลกมาก
ตัวเอง
แต่เขาอยู่ด้วยกันไง
แรงไม่ได้เนาะ
แต่เขาอยู่ด้วยกัน
ใช่ไหมเออ
ไม่ก็อยู่ด้วยกันก็ไปต่างประเทศมาด้วยกันตลกอ่ะ
เออ
วันนั้นเราติดงานไงเอ็นดูชอบ
ใช่แล้วคือก็อยากเหมือนกับ คือพอไปอ่ะมันเป็นงานเนาะก็อยากเต็มที่ให้งานอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยาก่จะแบบกลับ5 ทุ่มก่อนอะไรอูย่างเงี้ย
ใช ถ ก
อืม
ไปเดินเป็นเจ้าของบ้านเลยนะ
ชอบพี่คิวสัมภาษณ์
ใช
รถทั่วร์มินิรถทัวร์จอดบ้านพี่พีทนิดนึง
เป็ดต้องหยุดเดินลูก
บ้านพี่พีทกว้างมากยังจอดได้อีกจริง
พร้อมยังครับ
ๆมาค่ะ
นับถอยหลังเลย
ทุกคนมีใครเคยแมวไอ้นี่ป่ะ แมวนิ้วหักแมวแล้วหมอบอกว่าถ้าเกิดมันต้องจะต้องตัดนิ้วแล้วอ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามันกลัวมันจะไปติดเชื้อเดี๋ยวจะไปติดเชื้อในกระแสเลือด
ฮะ โอ้
อ๋อก็เหมือนคนเลยเนาะ
ย
ตามเป็นอะไรไม่รู้
ใช่ตามันเจ็บเพราะอะไรอ่ะหนูเห็นอยู่
ตาอักเสบ ไม่รู้ตอนไปโรงพยาบาลแล้วกลับมาก็ตาอักเสบแล้วก็น้ำมูกเขียว เป็นจะตาย
คุณบุ๋มอย่าหาพูด
ยัง
ไม่ตาย
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุ๋มนะถอยหลังนี่ก่อน
สามารถจ่าย True Money ได้นะคะ
ค่ะ
โอเคพร้อมพร้อมไหมครับ
มา
เดี๋ยวนับ
ฉันแนะนำให้เธอจ่าย